คะ
มักตึงนี้ต้องมีรัก
พูดให้มันดังๆหน่อยมันไม่ชัด
จะได้ยังไงอ่ะ
โทรมาแจ้งเหตุอะไรคะ
ยังมี ยังมีอะไรกับพ่อ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เนาะ
ฮัลโหลค่ะ โทรมาหนึ่งหกเก้ามีอะไรให้ช่วยคะ
มีอะไรให้ช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออย่างหนึ่งได้ไหม
พูดดังๆหน่อยค่ะ
ขออย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรคะ
ขอขอขอที่คุณแม่
พูดดังๆหน่อยค่ะไม่ได้ยิน
ขอที่คุณ
เบอร์โทรหนึ่งหกเก้าเป็นเบอร์โทร แจ้งเหตุฉุกเฉินนะคะไม่ใช่เบอร์โทรมากวนนะคะ
ครับแต่ผมขอได้ไหมขอที่คุณได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวจะบันทึกเบอร์นี้ส่งให้ตำรวจแล้วกันนะคะ
อย่านะครับโอ้อย่าที่อย่างนี้คุณนะ นะ เดี๋ยวให้จำจำเลย นะ
ค่ะเดี๋ยวขอบันทึกเบอร์นี้ส่งให้ตำรวจแล้วกันนะคะเบอร์ศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าศูนย์สี่เก้าหกเจ็ดนะคะ
ไม่นะคุณอย่ากำมันอย่าชี้คุณนะ